เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ไปในการพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยศักดิ์และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุหกรอบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงจุดเทียนมหามงคลที่พระองค์จริงธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดที่ระลึกฉลองพระชนมายุหกรอบสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะรวมเจ็ดสิบสามรูปจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อาลักษ์กองประกาศสิทธิ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอ่านประกาศพระบรมราชโองการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมผู้ใหญ่ตามพระนามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่าสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เป็นสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินีอันสนิทแต่พระองค์เดียว ที่ได้ทรงร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาแต่ยังทรงพระเยาว์ ทั้งเป็นผู้ที่ทรงเคารพนับถือในฐานะที่ทรงมีอุปการะคุณมาแต่หนหลัง ดังมีข้อความปรากฏอยู่ในประกาศสถาปนา เป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้านั้นแล้ว ต่อมาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ก็ยังใฝ่พระหฤทัยมั่นคงอยู่ มิได้ทอดทิ้งในอุปการกิจที่มีแก่พระองค์ โดยเจตจำนงมุ่งหมายแต่จะให้ทรงพระเกษมสุข และทรงพระเจริญยิ่งด้วยพระราชอิสริยยศในมไหสูรยสมบัติ ได้ทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์ในหลายวาระ และทรงรับเป็นพระธุระในการส่วนพระองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งได้ปฏิบัติวัดถากสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างใกล้ชิดในที่ทุกสถาน และรักษาพยาบาลเมื่อทรงพระประชวร โดยไม่ได้มีความเบื่อหน่ายย่อหย่อน ด้วยมีพระประสงค์จะแบ่งเบาพระราชภาระ ทำให้ทรงคลายพระราชกังวลและวางพระราชฤทัยในการส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีได้เป็นอันมาก นอกจากนั้น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ยังมีพระหฤทัยเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณา ปรารถนาที่จะให้ประชาชนทุกชนชั้น ได้มีวิชาความรู้มีฐานะความเป็นอยู่และมีสุขภาพอนามัยที่ดีถ้วนหน้า จึงทรงพระอุตสาหะรับเป็นอาจารย์สอนอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาต่างๆโดยมิได้ทรงคิดเห็นแก่ความเหนื่อยยาก ทั้งทรงรับเป็นพระธุระบริหารกองทุนการกุศลสมเด็จย่า ทรงเป็นประธานมูลนิธิโรคไตมาแต่แรกเริ่มและทรงรับมูลนิธิตลอดจนสมาคมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การสังคมสงเคราะห์และการสาธารณสุขไว้ในพระอุปถัมภ์อีกเป็นจำนวนมาก ได้ทรงปฏิบัติบริหารกองทุนมูลนิธิที่ทรงเป็นประธานและบริหารอยู่โดยเต็มพระสติกำลังปรีชาสามารถ และได้พระราชทานความช่วยเหลือนานับประการแก่มูลนิธิและสมาคมที่อยู่ในพระอุปถัมภ์ ทำให้กิจการต่างๆของกองทุนมูลนิธิและสมาคมเหล่านั้นดำเนินก้าวหน้ามาด้วยความมั่นคงและก่อเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างใหญ่หลวง พระเกียรติคุณด้านนี้เป็นที่ประจักษ์เด่นชัด ด้วยเหตุนี้สถาบันอุดมศึกษาในประเทศ และองค์การ ระหว่างประเทศมากแห่งจึงได้ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาต่างๆและเหรียญดุษฎีพระกิตติคุณ มาบัดนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงเจริญด้วยวัสสายุการวัยวุฒิ กอบด้วยอัธยาศัยซื่อตรง ดำรงพระองค์มั่นอยู่ในสุจริตธรรมสัมมาจารี มีความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างยิ่ง ทั้งทรงพระคุณแก่บ้านเมืองปรากฏอยู่เป็นอเนกปริยาย สมควรที่จะสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ให้สูงขึ้นโดยอนุโลมตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่ง ให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ขอจงเจริญพระชนมายุ พรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ คุณสารสมบัติ สรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล อิทธสุภผลธนสารสมบูรณ์ วรเกียรติคุณอดุลยยศ ปรากฏยั่งยืนนาน เทิน ประกาศณวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นปีที่ ห้าสิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรี
เมื่ออาลักษ์อ่านพระบรมราชโองการจบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานน้ำพระมหาสัง และพระราชทานพระสุพรรณบัตรจารึกพระนามพระอิสริยศักดิ์ใหม่แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา การสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ได้ถือเป็นพระราชประเพณีมาแต่โบราณ เมื่อพระมหากษัตริย์ทรงรับราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพระราชบุพการีดำรงพระอิสริยศักดิ์สูงขึ้น เพื่อเป็นที่เคารพยกย่องแด่พระบรมวงศานุวงศ์และเพื่อสนองพระกรุณาธิคุณแด่พระเกียรติยศให้ปรากฏสืบไป ทั้งนี้นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ได้ถวายความเคารพยกย่องเป็นอย่างยิ่งเสมอมา ด้วยทรงเป็นพระโสธรเชษฐาภคินี ที่ทรงพระอภิบาลอาทร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์มาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงเจริญพระชนมพรรษาสูงยิ่งขึ้นเพียงใด ความเอื้ออาทรก็ไม่ได้คลายไปจากพระหทัย สมดังที่ทรงเป็นพระกุลเชษฐ์แห่งพระบรมราชวงศ์ที่ทรงไว้ซึ่งพระอิสริยศักดิ์ ดังนั้นเพื่อเป็นการสนองพระกรุณาธิคุณ เชิดชูพระเกียรติตามราชประเพณี จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยศักดิ์และบำเพ็ญพระราชกุศล ฉลองพระชนมายุหกรอบดังกล่าว อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ได้เสด็จยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จถึงทรงประเคนผ้าไตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนห้ารูป จากนั้นทรงพระสุราย และทรงเจิมพระพุทธรูปเงินประจำวันประสูติ ปางถวายเนตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ทรงประกอบพิธีเททองเงินหล่อ ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เสร็จแล้ว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และทรงจุดธูปเทียนมหามงคล เทียนเท่าพระองค์จริง แล้วเสด็จไปทรงจุดเทียนพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์วัดคหายุสมธรรม และเทียนบูชาเทพดานพเคราะห์ จากนั้นจึงได้เสด็จไปถวายสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปสำคัญที่หอพระสุลาลัยพิมาน กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ สมเด็จพระบรมบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระบรมอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และถวายสักการะพระสยามเทวาธิราช ที่หอพระธาตุมณเฑียร ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ และเสด็จไปในการพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยศักดิ์และบำเพ็ญพระกุศล ฉลองพระชนมายุหกรอบ ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย